ปลาหมึก yes yes.
โอ้โห
Why don't have?
จะไปตกจากตรงไหนวะเนี่ยตอนเนี้ย ซันมาใครอยู่บ้าง
오 징 어. 오징어.
หอมไหม
음. 네. 오징어.
อยู่เอาหิวไหม
히.
ข้าวเหนียวตกนะครับ แม่งเอ้ยเสียดาย
어, ไม่ โอ้ sorry นะคะ
เวลาเข้าก่อนคิวไม่ทัน
ทุกคน here why? I know this time very here time.
บาปไหมวะพี่อย่างเงี้ย
จริงจริงจริง오징어 don't buy.
ไอ้เก็บ ไอ้เก็บ มีปลาหมึกปะวะ มีปลาหมึกปะวะ
ยำด้วยยำทะเลป่ะ
ยำปลาหมึกอ่ะ
I say Charlie,
ไม่มีจริงเลย
please 오징어 오징어 order please.
ยำปลาหมึกอ่ะ
He buying
หากันเลยเพิ่มมี
잠깐만 가민 또 가민
เออ โอ้ยมี
มี
นี่แฮป
잠깐만 잠깐 만
โอจริงเหรอโอจริงเหรอแฮป
가민 룸 가민 룸 say speak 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 room. 아 잠깐만 why don't remember.
ไหนวะโอจริงเหรอ
นี่바구니 장바구니 장바구니 how can say 장바구니
เอาแล้วไง
피사 no 장바구니
No นั้น no
อะไรจังปะตรงนี้เนี่ยโอจุงห
아 니
ปักกุนี
งีเนี่ย
가민 룸 리어 브렐레 오 룸 because
ไป เอาอีกแล้ว
อ๋อหอยแมลงภู่
동 안 에?
อ๋อ
เหลือถุงหนึ่งเดี๋ยวไปเวฟอันเนี้ย
โอ
니
้
아 ใจตังด้วยนะคะ아ใจตังด้วยนะคะใจตังด้วยนะคะ바구니
เนี่ย อะไรวะเนี่ยปลาหมึก
아니 아니 no 아니 ปลาหมึก 조금 아니 noodle too much. I want 오징어.
อยู่ก็เอา noodle เอาไซดิ only ปลาหมึก eat ไปเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเนี่ยอ่ะมือสกปรกสกปรกเนี่ย
สุขภาพอ่า
ไป เออ
อืม
อร่อย
อะไร
อร่อยจบอ่ะเอาไป
아니 I want 아니 buying I but <laughs> 아니 찰리 오징어 order please.
ที่โต๊ะ
Okay. 찰리 okay but 찰리 noodle 오징어 have 오징어 조금 아니 1 2 3 4
พลิกก่อนคุกๆเดี๋ยวมันก็มี 10 เทนนั่นแหละ
I want 오 징어 찰
อยู่ก็ eat โอจิ้งเหรอ
아니 오징어 아니 조금 조금 조 금
อันนี้คนเรียนสีอะไร
오징어
เออโอจิ้งเหรอปลาหมึก
오징어 왜 조금 I don't.
not จบมัน don't have only โอจิ้งเหรอ only โอจิ้งเหรอไม่มีเออ ร้องเพลงไป